เปิดอายุจริงต้นกล้าชัยอนันต์หลังประกาศลาออกจากผู้ประกาศช่อง 7 เรียกได้ว่าทำเอาช็อกอีกแล้วเมื่อทางด้านต้นกล้าชัยอนันต์โบกมือลาช่อง 7 หลังทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวมานาน 13 ปีโดยทางด้านต้นกล้าชัยอนันต์ได้โพสต์ข้อความแจ้งเอาไว้ว่า ศุกร์นี้วันที่ 28 เมษายน 66 ผมเองจะทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวช่อง 7 HD วันสุดท้ายละครับ 13 ปีกับอีก 6 เดือนที่บ้านหลังใหญ่หลังนี้อบอุ่นสุขใจอิ่มใจให้โอกาสให้ผมได้เรียนรู้หลายๆอย่าง เป็นความรู้สึกที่ยากจะเอ่ยได้หมดแต่มันยิ่งใหญ่สำหรับเด็กต่างจังหวัดอย่างผมมากๆถึงมากที่สุด ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านทั้งในอดีตและปัจจุบันที่รักและเอ็นดูผมมาตลอดนะครับขอบคุณพี่หน่อง สมเกียรติขอบคุณเฮียเกียงขอบคุณพี่หนุ่มกฤษณะขอบคุณพี่สมโพธขอบคุณพี่กบขอบคุณพี่โด่ง และผู้ใหญ่ท่านอื่นๆที่ผมอาจเอ่ยชื่อไม่หมดขอบคุณช่อง 7 ขอบคุณที่ให้ผมได้พิสูจน์ตัวเอง ขอบคุณที่ให้ผมได้คิดสร้างสรรค์งานจนผมค้นพบว่ากล้าลองกล้าลุยมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว ขอบคุณทีมทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังน้องๆโปรดิวน้องๆแต่ละโต๊ะทีมสนามข่าวทีมตัดต่อ กราฟิกทีมเทคนิคทีมช่างภาพผู้ช่วยช่างภาพและอื่นๆไว้เจอกันก็ทักทายกันได้นะครับ สิ่งที่เราจะเผชิญต่อจากนี้เราเลือกแล้วดังนั้นมันคือสิ่งที่ดีที่สุด ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันมาตลอดรักคุณผู้ชมทุกท่านจนกว่าจะพบกันใหม่ต้นกล้าชัยอนันต์ ปัญชูปลอหลังจากนี้จะขอพักหน้าจอไปก่อนนะครับ ซึ่งหลายๆคนคงอยากทราบว่าหลังจากที่ทางด้านต้นกล้าชัยอนันต์ลาออกจากช่อง 7 แล้วจะไปอยู่ช่องไหนหรือทำอะไรต่อซึ่งทางด้านต้นกล้าชัยอนันต์ได้บอกว่า หลังจากนี้จะขอพักทางหน้าจอไปก่อนและเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพที่สนามบินพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าพักร่างพักใจแอดน่าน ก่อนนะครับและวันนี้เราจะพาไปเปิดอายุจริงต้นกล้าชัยอนันต์ผู้ประกาศข่าวคนดังหลังลาออกจากช่อง 7 โดย ต้นกล้าชัยอนันต์เกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2522 ปัจจุบันต้นกล้าชัยอนันต์อายุ 44 ปี ก่อนจะมาเป็นผู้ประกาศข่าวดังเช่นทุกวันนี้เคยผ่านงานมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นพิธีกร MC VJ และเริ่มเข้าสู่วงการผู้ประกาศข่าวโดยการสมัครทำงานกับช่องไทย PBS แต่ไม่ถูกรับเลือก และมาสมัครที่ช่อง 7 ต่อจนทำมานานถึง 13 ปีก่อนลาออก